สวัสดีครับทุกคนผมปีเตอร์จาก PeterTech นะครับ วันนี้ผมจะมาแสดงให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีใช้ Putty เพื่อสำหรับจะ S S H หรือเชื่อมต่อกับ Linux อี ซี ทู นะครับ โดยทาง S S H เนาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความสนใจเกี่ยวกับ Cloud Computing นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็น AWS ด้วยแล้วนะครับ ผมอยากจะชวนให้มาเข้ากลุ่มกันนะครับ บน Facebook กลุ่มชื่อว่า AWS Thai นะครับ กลุ่ม by PeterTech ก็ขั้นตอนนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือดาวน์โหลดแล้วก็ install Putty แล้วก็ Putty Putty Gen นะครับ โดยปกติจะมาด้วยกันอยู่แล้วเป็นแพ็กเกจเดียวกันเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ Putty Gen นะครับ แปลง private file ที่เป็น .pem นะครับ แปลงไปเป็น .ppk นะครับ เพื่อใช้สำหรับ Putty นะครับ คือ Amazon เนี่ย ตอนเขาให้เรามาเขาจะให้เป็น PEM file นะครับ แล้วก็เราต้องไปแปลงเป็น P P K file เพื่อใช้กับ Putty นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ตั้งค่า profile ใน Putty นะครับ โดยใช้ .ppk file ที่เรา create มาในขั้นตอนที่ สอง นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ดาวน์โหลด Putty ก่อนนะครับ ไป Google เลยครับ Putty ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าไปเนี่ย ไปนี่ครับ greenland dot org dot uk เนี่ยอันนี้โอเคนะครับเชื่อถือได้นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ install นะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้แสดงให้ดูนะครับ ผมมีอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆก็แค่ดาวน์โหลดแล้วก็ install set default default ไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวดูซิมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับ ถ้าเป็น Windows ก็เลือก Windows Installer นะครับ สามสิบสอง บิต หรือจะ หกสิบสี่ บิต ก็เลือกไปนะครับ install แล้วก็เลือก default setting ไปก็ได้นะครับ default setting จะมี Putty Gen มาด้วยนะครับเอ่อครับ แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ create อี ซี ทู ให้อย่างรวดเร็วนะครับ create อี ซี ทู เป็นของแถมนะครับ เพราะจริงๆ แล้วคลิปนี้จะสำหรับใช้ Putty เพื่อ connect เท่านั้นนะครับ แต่เพื่อนๆที่ยังไม่คุ้นเคยว่าจะสร้าง อี ซี ทู ยังไง ผมมีวิดีโออื่นนะครับแต่จะดูวิดีโอนี้ไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการ create อย่างโดยเร็วนะ Subnet setting นี่ต้อง make sure ว่า public ไอ พี enable นะครับ ในที่นี้นะครับ subnet ที่ผมจะเลือกเนี่ยเขามีเป็น public public subnet อยู่แล้วนะครับ คือต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆ create วี พี ซี เองหรืออะไรเอง ก็ดูให้แน่ใจนะครับว่าเขามีเขาออกไปที่อินเทอร์เน็ตได้เนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ connect ไปไม่ได้นะครับแท็กเทคผมไม่ add นะครับ ถ้าเกิดจะ accept default หรือ new ไปเนี่ยก็ make sure ว่า S S H ได้จากที่ที่เราต้องการให้ไปมาได้นะครับ ในที่นี้ของผมจากที่ไหนก็ได้บนโลกนี้นะครับ เป็น demo เนาะ ถ้าเกิดอยากให้มาจากบ้านเรา หรือจากออฟฟิศเราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน source ไอ พี ซะนะครับ นี่ key pair ถ้าเกิดยังไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็จะ create new new key pair ก็ได้นะครับ ก็เลือก create new key pair ให้ name แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ใช้อันที่มีอยู่แล้วได้นะครับของแล้วสังเกตถ้าเรายังไม่ดาวน์โหลดเนี่ยเขาจะไม่ให้เรา launch นะครับเขาป้องกันมาไว้นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเรามี โอเคนะครับ ผมก็ launch ไปในขณะที่เรา launch ไปนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับว่าจะใช้ PuTTYgen ยังไงนะครับ ก็จากเมนูก็เลือก PuTTYgen ออกมานะครับ แล้วก็นะครับโหลดนะครับโหลด private key file ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ที่เมื่อกี้เราเพิ่งดาวน์โหลดมาครับ PEM file นะครับ พอเราเลือกไฟล์ที่ถูกต้องเขาก็จะบอกว่าเขา successful import นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าจะใช้กับ PuTTY ต้องแปลงเป็น พี พี เค file นะครับ ก็ให้ save private key นะครับ save ไปเนี่ยเขาจะแปลงให้เราเป็น พี พี เค file แล้วก็สังเกตนะครับ ผมไม่ได้ set key passphrase นะครับ เพื่อนๆอยาก set key passphrase สามารถ set ได้นะครับ ถ้า set ไปเวลาเราจะใช้เขาก็จะถาม passphrase มานะครับ ก่อนที่จะใช้นี่ demo ที่ผมไม่มีนะครับ ผมไม่มี passphrase ตรงนี้เนาะเขาก็ถามว่าแน่ใจไหมว่าจะ create โดยไม่มี passphrase นะครับ ผมก็ yes แล้วเราก็เซฟไฟล์ไปนะครับ จะเซฟไปที่ไหนเราก็จำไว้นะครับ ว่าเราเซฟไว้ที่ไหน เพราะเดี๋ยวเราต้อง set up PuTTY นะครับ ให้ PuTTY เขาใช้ไฟล์จากที่ที่เราเซฟไว้นะครับ โอเคเป็นอันเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูกันว่า instance เราสร้างเสร็จหรือยัง Initial อยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ แต่ถ้าเราเลือกตอนนี้นะครับ แล้วกด connect นะ เขาก็จะมี อี ซี ทู Instant Connect ตัวนี้ผมไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมใช้มาเนี่ย ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับ คือผมเพิ่งมาเห็นเมื่อผมใช้ไม่กี่วันเนี่ย คือผมใช้ล่าสุดก็หลายเดือนแล้วนะครับ Connect คือมันไม่มีนะ ไอ้ฟังก์ชันเนี่ยมันเพิ่งมี Instant Connect ก็คือง่ายๆเลยนะครับ แต่มันไม่ได้ใช้ได้ทุก Linux นะ บางอันมันมันมัน Connect ไม่ได้นะครับ เราต้องไปดูเองว่านะครับว่า เอ เอ เอ็ม ไอ ไหนนะครับที่ใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ผมไม่ชอบมันชอบ time out นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ผมจะใช้ S S H Client ก็คือ PuTTY นั่นเองนะครับ นี่ถ้าเกิดเรา PuTTY จาก Linux เพื่อนๆจะต้องทำตามขั้นตอนนะครับที่สามนะครับ ก็คือไป chmod ไฟล์ด้วยนะครับ แต่ผมใช้จาก Windows นะครับ ผมไม่ต้อง chmod ตรงนี้นะ แต่ผมใช้ P P K ไฟล์แทนนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่าใช้ PuTTY จาก Windows ต่อไปยังไง ก็เรียกโปรแกรม PuTTY เราขึ้นมานะครับ นี่ผมจะ create อันใหม่ก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมแสดงให้ดู คือมีโปรไฟล์นะครับ ตรงโปรไฟล์สำคัญมากคือตรง S S H เนี่ย ตรง authorization นะครับ เราต้องนะครับ point ไปนะครับที่ P P K file นะ ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา นั่นแหละ หลังจาก point ไปแล้วนะครับ ยัง open ไม่ได้นะ เพราะว่าตรงนี้ตรง session เรายังไม่มี host name นะครับ หรือ F Q D N name นะครับ ของที่เราจะ connect ไป อย่างตัวนี้นะครับ ตรงตรงค่าตรงนี้เนี่ย ผมก็มาจากตรงนี้เลยนะครับ E C two user at นะครับ F Q D N ตัวนี้นะครับ copy แปะนะครับ แล้วก็ save session ได้เลยนะครับ ตั้งชื่อตั้งชื่อ session แล้วก็ save นะครับ นี่ผมมาดูว่า ready หรือยังนะ เดี๋ยวถ้า ready แล้วผมจะ connect เลย โอเคนะครับ check pass two of two pass connect ได้แล้วนะครับ เอาละเราก็มาต่อเลยนะครับ นี่ผมเอาค่ามาละนะ จากตารางนี้นะครับ อ่าเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ตึ๊ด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 ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะ S S H จาก S S H client ที่ไม่ใช่ Putty นะครับ ก็เนี่ยหรือจาก another Linux machine นะ ก็ต้องใช้ตามนี้นะครับ ใช้ PEM ไฟล์ไปนะ เอาละผมก็ open ครั้งแรกนะครับ เขาจะถามนะครับ ว่าเขาบอกเนี่ย server host key not cache อยู่ใน registry นะ มั่นใจไหมว่าตัวนี้เป็นเครื่องที่คุณอยากจะติดต่อ ถ้ามั่นใจก็กดนะครับ ถ้า trust ก็ก็ yes ไปนะครับ ปุ่มเรียบร้อยครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยนะ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็แค่นี้ครับ นี่คือวิธีที่เราจะใช้ Putty เพื่อ S S H ไปยัง อี ซี ทู ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ กดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาด และหากคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆท่านอื่น ช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความสนใจเกี่ยวกับ Cloud Computing นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็น AWS ด้วยแล้วนะครับ ผมอยากจะชวนให้มาเข้ากลุ่มกันนะครับ บน Facebook กลุ่มชื่อว่า AWS Thai นะครับ กลุ่ม by PeterTech